ไอ้เช่นนี่มันโกงนะไอ้เช่นนี่มันโกงนะเขาใช้หมัดมันโกงนะมันถือคาตานะมาฟันผมนะท่านผู้ชมดูมัน ก็ขอกราบสวัสดีท่านทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วมันก็ช่อง NANO X ทู ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Marine City นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ตรงจุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมป่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วเราก็สามารถวิ่งมารับของขวัญเด็กใหม่ใต้ตรงนี้เลยหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้ใช่ไหมเนี่ยกล่องของขวัญหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราทับรับของได้เลยวะ ลองทับรับของนะครับอืม ทับรับของฟรีนะครับผมนี่เราก็พิมพ์ไปเลยครับ นี่ แต่ว่าเรารับของขวัญเด็กใหม่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเราจึงไม่สามารถรับได้อีกนะครับท่านผู้ชมป่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ผมสำหรับใครอยากสร้างแก๊งผมก็จะได้มาสี่คนฟรีบ้านแก๊งบวกไอมีฟรีแก๊งบวกบ้านแก๊งครับผมมาห้าคนฟรีบ้านแก๊งบวกรถแก๊งแล้วก็บวกตู้เซฟแก๊งหนึ่งชุดนะท่านผู้ชม นี่แล้วก็มาสิบคนฟรีบ้านแก๊งบวกรถสองคันบวกตู้เซฟสองชุดแล้วก็บวกคาตานะด้วยนะท่านผู้ชมเซิร์ฟนี้แค่แจกคาตาด้วยคาตานะด้วยผมถ้ามาสิบคนมาสร้างแก๊งที่นี่นะผม อืมก็สามารถมาสร้างกันได้นะครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะผมแล้วก็ทับ buy ได้เลยนะผม B U Y นะผมทับไปเลยครับผม นี่มาดูกันว่าจะมีอะไรขายบ้านผมนี่ก็จะมีพิซซ่าน้ำเปล่าเลือดตัดไม้เบ็ดตกปลาเหยื่อแล้วก็บ้านห่อผ้าห่อศพราคาห้าหมื่นบาทเงินแดงใบประกันอาวุธโทรศัพท์มือถือสบู่แคมป์นี่เอาไว้ไปตั้งแคมป์ได้นะผมแล้วก็มีดคว้ากวางเครื่องขุดบิตคอยน์ผมแต่เราอยากได้แคมป์อ่ะแอดมินอันนี้ผมเอารหัสรหัสแอดมินมารีวิวผมเห็นตังค์เยอะๆเป็นตังค์แอดมินทั้งนั้นนะไม่ใช่ตังค์ผมนะนี่ผมก็ซื้อแคมป์มานะครับท่านผู้ชมเอาไว้เอาไว้ตั้งแคมป์ท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกระเป๋าเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างผมกด Y ไปเลยครับนี่อันแรกก็จะเป็นกระเป๋าเก็บของผมอันนี้ก็เป็นเมนูช่วยเหลือสถานะตัวละครของแรกชุดแฟชั่นช่องเก็บอาวุธเมนูเจ้าหน้าที่ตำรวจเมนูเจ้าแพทย์เจ้าเจ้าหน้าที่แพทย์แล้วก็อะไรเปิดการใช้งาน auto farm นะแต่แต่เราต้องไปตรงจุดที่ฟาร์มของนะผู้ชมเราจึงสามารถเปิดได้นะกระเป๋าเก็บของก็ใช้น้ำเปล่านี่น้ำเปล่าน้ำเปล่าพิซซ่าอย่างนี้นะผู้ชมนี่แต่ของทุกอย่างนี่เป็นของแอดมินเลยนะผมไม่ใช่ของผมนะนี่เขาอันนี้เป็นของแอดมินหมดเลยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ของผมนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหารีวิวระบบ G เป็นของดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างผม <laughs> จะไปรีวิวงานอย่างเดียวเลยอะไรวะ <laughs> ทับ G เพจไปเลยนะครับนี่ก็จะมีสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะผมสถานที่ทั่วไปเขาจะบอกพวกอู่ซ่อมรถโรงพยาบาลที่ประมูลรถที่อาบน้ำที่แต่งงานธนาคารวอร์โซนแล้วก็ปาร์ตี้ก็ผมแล้วก็สถานีตำรวจเยอะแยะไปหมดหรือก็สามารถมาเลื่อนอ่านกันได้ผมมียันคาสิโนครับนั้นๆงานถูกกฎหมายเขาก็จะบอกว่างานขุดเหมืองตัดไม้เกี่ยวข้าวเก็บผักเก็บหอยเก็บมะพร้าวแรงงานตกกุ้งขุดหินแล้วก็จุดตรงของเด็กใหม่แล้วก็จุดไปงานอวกาศผมมาใหม่หมดเลยด้านล่างนะที่เขาเขียนมาใหม่คืองานมาใหม่ผมก็งานผสมปูนก็มาใหม่นะผู้ชมก็สามารถไปทำกันได้นะครับ งานผิดกฎหมายก็จะมีกัญชาโคเคนแคปซูลสายไฟแล้วก็อะไรนะเก็บน็อตจากรถแล้วก็งานจกปูนผมก็ไปหาทำได้นะแต่ต้องมีตำรวจ on ในเซิร์ฟ สามคนขึ้นไปผมก็สามารถทำได้นะตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็ห้าคนนะผู้ชมป่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะสถานะตัวละครก็สามารถดูได้ผมก็จะขึ้นมากลางหน้าจออย่างนี้ผมชื่อเงินในตัวเท่าไหร่วันเดือนปีเกิดเลเวลเท่าไหร่ก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นของแรกนะผมแต่เรามีจะไม่แลกกระชาปอง วี ไอ พี กระเป๋าเก็บของไอเทมพิเศษบุหรี่ไฟฟ้าอะไรนะ option อาวุธแล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ห้าร้อย point ผมห้าร้อย point นะเราสามารถตั้งอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นช่องเก็บอาวุธนะเราก็จะมีคาตานะกับไม้กอล์ฟนะอันนี้ของแอดมินนะไม่ใช่ของผมนะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเมนูเจ้าหน้าที่แหละเราไม่สามารถดูได้นะเพราะเราไม่ได้เป็นหน่วยงานรัฐนะครับท่านผู้ชมไปแต่เราไปหารีวิวระบบทั่วไปของเขาดีกว่าว่าจะมีสถานที่อะไรแล้วก็งานอะไรที่น่าทำกันบ้างผมไปกันเลย โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็มาสถานที่ตั้งแคมป์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ถ้าเราวิ่งเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เราก็กดไว้ผมแล้วก็เข้าไปที่กระเป๋าเก็บของเรานะแล้วก็ไปตรงที่แคมป์แล้วก็คลิกแล้วก็กดใช้ไปเลยนะครับนี่ใช้ไปเลย ที่ผมคุณได้ตั้งนี่ตอนตอนนี้กำลังทำการตั้งแคมป์อยู่ผมนี่ก็จะมีท่าทางในการตั้งก็ประมาณนึงก็แคมป์ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมดูดินี่เรายาปลาปิ้งเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยโคตรเท่อะบิ๊กถ้าใครอยากเก็บแคมป์ก็สามารถทับเก็บแคมป์ได้เลยนะครับดูดิโอ้โคตรดีอะเฮ้ยโคตรตึงอุ้ยนั่งไงวะเนี่ย ที่เรามากับเพื่อนนี่แบบมาแบบทำคลิปได้เลยท่านผู้ชมนี่ทำคลิปแบบออกแคมป์ในเซิร์ฟเนี่ยโอ้ข้างในก็มีที่นอนอะไรอุ้ยเข้ามานอนได้ด้วยดูดิเฮ้ยโคตรดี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  ดีมากดีมากท่านผู้ชมโอ้ยระบบดีจริงๆเซิร์ฟนี้ก็สามารถมาตั้งแคมป์กันได้ผมแคมป์ราคาหนึ่งแสนบาทเราเราก็สามารถเก็บได้ตลอดหรือว่าพกพาได้ตลอดเดี๋ยวผมเก็บไปดูนะผมทับภาษาไทยเลยนะ อืมเก็บแคมป์นะผม ยังไงวะเนี่ย นี่แคมป์ปลาปลากันแล้วนะผม ไปเก็บไปเลยครับนี่ผมตอนนี้เราก็เก็บแคมป์เป็นที่เรียบร้อยผมเราก็สามารถตั้งหมายได้นะแล้วเข้าไปที่กระเป๋าเหมือนเดิมนะผมแล้วก็กดใช้ผมนี่ตั้งได้ตลอดผมก็จะเป็นแคมป์ถาวรนะมันก็จะอยู่กับเราตลอดและสามารถตั้งได้เรื่อยๆผมก็สามารถมาให้เล่ายาปาปิ้งกันได้นะครับชมป่านี่ระบบทำการตั้งแคมป์ก็มีประมาณนี้ครับผมป่าเดี๋ยวเราไปรีวิวสถานที่ต่อไปกันต่อเลยครับผม โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็มาสถานที่เล่นคาสิโนเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงสะพานปลาเงี้ยผู้ชมป่ะแล้วเราก็วิ่งขึ้นมาด้านบนเลยผมทำไมมันหน่วงๆว่าเซิร์ฟนี้ไม่รู้เหมือนกันนะไปแล้วเราก็วิ่งขึ้นบันไดมาเลยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเขาแต่ง map เยอะเกินวะโคตรเยอะ map เซิร์ฟนี้ไปแล้วเราก็วิ่งมาข้างในเลยผมนี่แล้วเราก็จะมีนี่ map ก็จะมีประมาณด้านบนก็จะเป็นแบบพวกอะไรยืนแบบจิบปิ้วชิมแบบชิวๆนะผมนี่ด้านบนก็จะเป็นสำหรับสถานที่ วี ไอ พี นะครับท่านผู้ชมไปนี่เดี๋ยวเราไปเล่นบาคาร่ากันดีกว่าครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล่นอะไรเนี่ยสล็อตอันนี้ก็จะเป็นสล็อตผมแล้วก็กด N เพื่อเล่นไปเลยนะครับกด N ไปแล้วครับนี่สล็อตก็เราก็มันก็จะให้เราใส่เงินว่าเราจะเล่นครั้งนึงเท่าไหร่นะผมจะเล่นสักห้าร้อยนะผมตานึงอ่ะนี่ไป นี่เราก็กดตกลงไปเลยนะครับ นี่เราอันนี้อันนี้เราได้เงินนะผมมันก็จะขึ้นทางซ้ายมือบนนะครับผมก็ดูได้นะผมนี่เราได้มาเจ็ดร้อยสิบบาทนะกำไรสองร้อย สองร้อยสิบบาทนะผมนี่แล้วก็กดเล่นเอ้ยไม่ใช่แล้วก็กด N มาเล่นได้ตลอดเลยนะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะผม นี่ นี่อันนี้เราเสียนะครับท่านผู้ชมไม่ได้นะนี่เราก็เล่นต่อเลยครับเหมือนอันนี้ก็เหมือนแบบอุ้ยเสียก็วะไม่ได้ยากจังวะโอ้เสียก็ <laughs> อุ้ยไม่ได้เกินไปห้าพัน ได้แค่ห้าร้อยผมสูงสุด นี่ อุ้ยเสียก็ไม่เล่นนะท่านผู้ชมยิ่งเล่นยิ่งเสียว่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานที่เล่นบาคาร่าผมแล้วก็ทับบาคาร่าได้เลยเป็นภาษาไทยนะผมบาคาร่านะครับผมนี่ ก็จะมี player เสมอแล้วก็ banker นะผมแต่ตอนนี้เราจะลงเป็นทางด้านของ player หรือ banker ดีวะอืม player แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสักหนึ่งพันบาทนะ นี่แล้วก็เล่นไปเลยครับผมว่ามาดูกันว่าเราจะได้ที่เราจะเสียนะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบมีดวงกับโชคชะตามากที่สุดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไปแล้วก็ทำไปครับ มาดูกันว่าอุ้ยเราได้กราฟแต้มไงก็กินแบบนิ่มแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยกินว่ะมาดิได้อีกแล้วอ่ะมาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง อืมอะไรเดี๋ยววะ เพแบงค์เสมอเพแบงค์เสมอเพแบงค์เสมอมันบอกเสมอวะท่านผู้ชมใจมันบอกเสมออ่ะสองพันไปเลยแล้วกันอืม ไงล่ะเยอะ เดาล้วนๆ มันก็ต้องออกมั่งแหละว่าท่านผู้ชมนะมันไม่ออกเลยไม่ได้หรอกเสมออ่ะจริงไหม จริงนะมีคนยังคิดเหมือนผมเลย มาดูกันว่าเราจะได้หรือจะเสียท่านผู้ชมอีกสามวิเราก็จะรู้ผลแล้วนะครับ <laughs> มา ปึ๊บสี่ สี่เหมือนฝั่งนี้ก็สี่เหมือนกัน อุ้ยสามขาแต้มเดียว แม่งยิ่งเล่นยิ่งเสียวว่ะไม่เล่นแล้วไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหางานทำกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่จุดไปดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมป่ะแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้แล้วเราก็กด F เพื่อซื้อชุดนักบินอวกาศผมกด F ไปแล้วครับก็ราคาหนึ่งแสนบาทต่อหนึ่งชุดผมแล้วก็ตกลงเพื่อซื้อไปเลยนะครับชมที่ตอนนี้เราก็เสียไปแล้วเงินหนึ่งแสนบาทนะผู้ชมแล้วเราก็กดไว้เพื่อใส่ก่อนเข้าไปข้างในนะถ้าเราเข้าไปข้างในแล้วลืมใส่ถ้าเราไม่ใส่ข้างนอกไปมันก็จะแบบขาดอากาศหายใจแล้วเราก็ตายนะผู้ชมป่ะตอนนี้เราใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมอ้าวมามันขึ้นคำว่าถอดวะน่าจะบั๊กแหละนี่เราก็กดใส่ไปแล้วครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็มาวิ่งมาตรงนี้ผมแล้วเราก็กด M เพื่อไปได้ผมก็สามารถไปได้ตลอดนะครับท่านผู้ชมอืมสำหรับใครที่มีชุดนะถ้าใครไม่มีก็เข้ามาข้างในก็ระวังตายด้วยนะครับไปเราก็วิ่งลงมาด้านล่างเลยนะผู้ชมแล้วเราก็อะไรนะมันให้เราอะไรนะกด N เพื่ออะไรนะ อ๋อหยิบค้อนนะผู้ชมซื้อค้อนนะอุ้ยราคาสามร้อยบาทนะผมซื้อสำเร็จนะผู้ชมเราต้องเอาไปทำตรงไหนอะ อืมแล้วก็วิ่งเลยผมผมก็มาทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับนู่นไงนั่นไงอยู่ตรงนี้เพื่อทำลายนะ นี่อยู่ตรงนี้ผมเป็นอุกกาบาตนะผมแล้วเราก็กด M เพื่อทำลายไปเลยนะครับนี่ผมก็จะมีท่าทางในการทำลายก็ประมาณผมก็รอแท็กดาวเขาก็จะเป็นแบบชื่อเซิร์ฟของเขาเลยว่าชื่อเซิร์ฟของเขานะครับผู้ชมดูดิเหมือนแบบเซิร์ฟใน FiveM เลยผู้ชมแบบนี้โคตรดีอ่ะโคตรสวยโคตรตึงโคตร god โคตรอันตราย <laughs> ไปตอนนี้กระเป๋าเราเต็มเราขออนุญาตทิ้งก่อนนะโอ้ของเลยมักหนาหัดเอ็ดมินโคตรเยอะนะผู้ชมดูดิ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราต้องทิ้งอะไรบ้างเนี่ย ขอทิ้งศพตำรวจนะครับเอ็ดมินขอโทษนะครับ <laughs> ทิ้งสักหนึ่งนะผู้ชม แบบแล้วเราก็กด M เพื่อทำลายไปใหม่ไปเลยนะผมนี่ก็จะมีท่าทางในการทำก็เหมือนเดิมผมทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะมีท่าทางอย่างนี้ผมดูดินี่แล้วก็ทำไปเลยนะครับ ชิวๆครับผม ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้รับอะไรเนี่ยแม็กแม็กแมกนีเซียมบวกหนึ่งมาผมแล้วก็สามารถทำอยู่จุดเดิมเออไม่ได้เราต้องมีมันจะมีเวลาเวลา cooldown ประมาณสิบวินะผู้ชมแล้วก็วิ่งไปทำจุดอื่นนะนี่เราไม่สามารถวิ่งกระโดดด้วยผมมันก็จะทำให้เราสะดุดล้มนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งไปทำจุดอื่นบ้างทำจุดนี้แล้วกันแล้วก็ทำไปเลยครับ นี่โคตรชิว เราก็ทำไปครับจะเสร็จแล้วนะผู้ชมทำแบบโคตรไวมากแบบขึ้นแป๊บเดียวเลยอะประมาณสิบวิได้นะนี่กระเป๋าเราเต็มอีกแล้วท่านผู้ชมเราต้องทิ้งอะไรได้บ้างหรือว่าของ donate มีอะไรบ้างเนี่ยของ donate เซิร์ฟนี้เป็นของแรกปะเนี่ย นี่ของแรกไปเดี๋ยวเราก็มีกระเป๋าปะนี่ไงกระเป๋าเก็บของแอดมินมี point ปะขออนุญาตซื้อนะครับ โอ้แอดมินไม่มี point อีก <laughs> ผู้ชมไปที่ผมระบบทำงานน่ะมาดาวอังคารเขาก็มีก็ประมาณนี้ผู้ชมไปสำหรับใครที่อยากออกงานนะแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมตรงน่ะจุดออกจุดกลับไปไปยานแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะกลับงานไม่เห็นยานสักลำ <laughs> แต่เราต้องกระโดดล่มลงมั้งเนี่ย <laughs> หยอกหยอก ไม่รู้ว่ากี่ปีจะถึงนะท่านผู้ชมไปแล้วเราก็กด N เพื่อออกไปเลยนะครับ นี่ ไปตอนนี้เราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยชมไปเดี๋ยวเราไปหางานทำอื่นดูว่าว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไปก่อนที่จะไปขอถอดชุดก่อนไม่ไม่ชอบชุดเลยไม่เท่เลยอะ ถอดก่อนนะนี่ไปเดี๋ยวเจอกันเลยแล้วกันโป้ โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานขุดสมบัติเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงสมบัติที่มันเป็นอย่างนี้เลยผมแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บไปเลยนะครับนี่ก็จะมีแสงออกด้วยนะเห็นปะนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บสมบัติผมก็จะมีท่าทางหน้าทางในการเก็บสมบัติก็ประมาณนี้เลยผมก็จะอยู่ริมทะเลอย่างนี้เลยผมก็สามารถมาทำมาได้นะตรงนี้ห้ามใช้อาวุธหรือว่าทำ damage ใส่กันนะผู้ชมถ้าทำก็อาจจะโดน stun สักสิบวิหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมป่ะเราก็ทำงานของเราดีกว่านะผู้ชม ที่ผมทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้เศษเศษเศษแร่แดงบวกหนึ่งมาผมจากการขุดสมบัตินะผู้ชมเราเราก็กด N ขุดต่อยเรื่อยๆเลยผมเราสามารถใช้ auto click ในการขุดก็ได้ผมดูดิอืมไม่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปจุดอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิโคตรดีขนาดไหน <laughs> นี่ตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็เข้ามากันเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะผมก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยผมสำหรับใครสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะครับเราก็สามารถมาโหลดกันได้นะครับป่ะตอนนี้เราก็ได้เป็นเศษแร่ฟ้าเศษแร่แดงมันก็จะน่าจะสลับกันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะผู้ชมเอาไว้ไปทำน่าจะเอาไว้ไป craft อาวุธได้นะหรือว่าอัปเกรดอาวุธก็ได้นะครับเศษแร่พวกเนี้ยผมเคยเห็นเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่งไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่น่าเหมือนหรอกมั้งนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผม มานี่ตอนนี้ครับไอ้เชี่ยมันบอกตัวเราไม่กินท่านผู้ชมดูดิบอกให้เราไปอาบน้ำบอกตัวเราไม่กินเหม็นเป็นตรงไหนวะไม่เหม็นอะตัวทีพอดีตัวไม่เหม็นพอดีใช้ใช้สบู่โคตรหอมโคตรแพงโคตรตึงโคตรก๊อตเฮ้เกี่ยวอะไรกันอะ ท่านผู้ชมแบบตอนนี้เราก็ได้เศษแร่แดงมาสองอันผมเศษแร่ฟ้ามาหนึ่งนะผู้ชมเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันทั้งนั้นอะไป นี่ท่านผู้ชมไป ตอนนี้เราก็ระบบทำงานอะไรเนี่ยขุดสมบัติก็มีประมาณนี้ผมไปเดี๋ยวเราไปเจอไปขายของกันดีกว่าผู้ชมไปเจอที่ตลาดแล้วกันทั้งนั้นอะ let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมป่ะในหน้าตลาดกลางก็จะมีการท้าต่อยด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเราก็กด M เพื่อท้าต่อยกับ ไอ ดี อะไรดีวะอืม ไอ ดี หนึ่งไหม ไอ ดี สี่แล้วกันทั้งนั้นอ่ะไปอ้าวไม่ได้ดีกว่าท่านผู้ชมเราท้าตัวเองไม่ได้คือ ไอ ดี ห้าแล้วกันดูแล้วก็ว่ามันจะต่อยกับเราป่าวะมันจะไหวกับเราไหมเราตึงขนาดเนี้ยท่านผู้ชมว่ามันเอากับเราวะถ้ามันเอาเดี๋ยวมันก็กดรับมาเองนะครับท่านผู้ชมป่ะอันนี้ก็จะกด N เพื่ออะไรเนี่ยกด M เพื่อเอ้ยมันต่อยกับผมวะเฮ้ยท่านผู้ชมมันสู้ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมาดิมึงมาไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว มึงมาเฮ้ยมันใช้คาตานะใครใช้หมัดไอเวนไอ้เหี้ยนี่โกงนะไอ้เหี้ยนี่มันโกงนะไอ้เหี้ยนี่มันโกงนะใครใช้หมัดมันโกงนะมันถือคาตานะมาฟันผมนะท่านผู้ชมดูมันความเหลี่ยมของมันอะดูเหลี่ยมเหมือนเหลี่ยมเหมือนหัวมันอะน่ะดูความเหลี่ยมของหัวของหัวมันอะมันเหลี่ยมผมอะใครใช้หมัดแม่งเอาคาตานะมาไล่ฟันผมเนี่ย มึงใช่หรอมึงใช่หรอมึงมาดิมึงก็มาดิตายกูแพ้ครับอืมตามนั้นครับอืมไม่พูดเยอะตามนั้นครับนี่แล้วเราก็จะเด้งกลับมาตรงจุดเกิดหนึ่งหมายเลยผู้ชมไปเดี๋ยวเราท้ามันอีกสักรอบไหมท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าตลาดเหมือนเดิมเลยครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มันหน้าตลาดกลางเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิมนะผู้ชมนี่ครั้งนี้เราเอาคาตานะเอ็ดมินออกมาใช้เลยเดี๋ยวเราไปท้ามันใหม่อีกรอบนึงครับผมผมไม่ยอมอืมกด M ผม ไอ ดี ห้า มามึงมาใหม่กูไม่กลัวมึงหรอกมึงมาใหม่ กูหมั่นไส้มึงมากมึงมาใหม่อืม มึงมาใหม่ดินะมึงกลัวกูแหละมันกลัวผมแล้วท่านผู้ชมมันปฏิเสธผมผมจะเชิญจนกว่ามันจะมาครับผมมันมาแล้วมันเอากับผมแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วผมไหว ท่านผู้ชมเชื่อผมผมไหว ผมไหวผมไหว ผมไหวผมไหว ผมไหว มาปากฉลามอะไรยังอ่ะเออ อะไรวะเฮ้ย กูสู้ใครเขาไม่ได้เลยอ่ะไม่เล่นแล้วท่านผู้ชมไปรีวิวตลาดกันดีกว่าท่านผู้ชมเราติดเล่นกันไปแล้วโอ้ท่านผู้ชมเราไปเจอกันที่ตลาดกันเลยแล้วกันครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วท่านผู้ชมเราไม่ไปพับไปต่อยกันแล้วเล่นเป็นสองตาแพ้เขาไปหมดเลยท่านผู้ชมไม่เล่นแล้วกูละรั่วว่ะกูได้อย่างชอบตัวกูเองโอ้โหท้าเขาอย่างยิ่งจิบดีแม่งรอบแรกก็คาตานะมาไล่ฟันผมรอบที่สองเอาคาตานะไปสู้เขาแม่งเขามีปากฉลามแรงกว่า <laughs> ตรงนี้ก็กด M เพื่อดูรายละเอียดตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์อะไรผมเรากด M ไปแล้วครับผมนี่ก็จะมีก็จะมีราคาตลาดกลางก็สามารถมาเลื่อนอ่านกันได้ผมไม้ก็ราคาเก้าสิบหกบาทโอ้โหไม้ขายได้โคตรดีครับน้องๆดูดิอืมเฮ้ยมันปากดีด้วยดูดิมันพิมพ์ทวิตมาบอกมึงโดนกูไอ้ฟาดไอดีห้าก็โทษทีพอดีผมไอดีสี่ไม่ใช่ผมนึกว่าด่าผมฮะนี่ก็จะเป็นร้านขายหินนะผมแล้วก็กด M เพื่อขายไปแล้วแต่ว่าเราไม่มีนะผู้ชมอืมเรามีแต่พวกเศษแร่แดงอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นร้านขายกุ้งนะผู้ชมแล้วก็ร้านขายเนื้อหมูผักแล้วก็ข้าวนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะแล้วก็ขายเนื้อไก่นี่นี่ร้านขายแร่บอกใช่พวกแร่แดงแร่ฟ้ามั้ยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่วะท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านขายไม้ขายเนื้อกวางนะครับผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายส้มขายหอย แล้วก็ขายปลาทะเลแล้วแร่พวกตรงนั้นเราต้องไปขายตรงไหนวะนะผู้ชมอืม ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชมป่ะที่ผมรับตลาดของเขาก็มีของขายก็ประมาณผมป่ะสำหรับใครที่ชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับไว้มาเจอกันใหม่ตอนที่เขาจ้างผมใหม่นะครับท่านผู้ชมรักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บมั่ว